หน้าดินวันนี้ครับลมแรงครับผม อ่ะเก็บน้ำครับ คนก็เยอะนะครับ ทางนู้นก็มี ลมแรงมากครับ รอลุ้นครับว่าจะมาไหมวันนี้ บรรยากาศดีมากครับ พันต้นเอาเลยครับเสร็จละเสร็จละเสร็จละไปยัง ไปยังปะ ผมมีแล้วถอดปลาตะเพียนละ เพียนนี่เพียนนี่ มันถอดเสียบ่ตาเก่า ยังขัง ดึงเลยบัด นั่นละ สวย หนาคนใดครับ แก้ว มันมานะผมเอาแล้วพันต้นเอาแล้วครับ บังกกใหม่ครับ มีใส่บ่มีใส่บ่ ตัวใหญ่บ่เอ็ม เอ็มร้อย เอ็ม เอ็มร้อย ตัวใหญ่บ่ หันมากล้องเนี่ย เอ็มร้อย เอ็มร้อย มึงย่างผ่านภูมิมาที่หลังบ่เห็น เซียนตุนร่างนะตุนร่างครับ พันเอ็มกับพันตุนกันครับผมก็ยันครับมานอนเล่นอยู่อูครับ โซ่ตัวป่าเนี่ย แก้วมันหมานมันหมาน หมานครับผม บรรยากาศก็ลมดีครับ ลมพัด เย็นสบายครับ เอาติดตามต่อไปครับผมเดี๋ยวครับผมก็โอ้ย เดี๋ยวครับ โอ้มันได้มองมันคักเนาะ บรรยากาศครับพี่น้องลมแห้งครับ ฮะ เออ เบ็ดเอาไปสร้างล้างก็ครับ สิบกว่าคันครับ บ่เอาครับพี่ ครับรอลุ้นมึงครับผม ครับครับสิได้ใส่บ่มือนี่ เดี๋ยวขั้นคือเคียงแปลกๆเน้นเคียงสำนัน ขั้นสามนะ เฮ้อ ปิดในเบรก <laughs> โอ้ย สับก็บ่ให้ส่งให้เสียง อยู่บ่ ปลาหยังอะ ดำๆปลาเข็ง ปลาสลิดบางบ่อครับ เซียนต้นเลยครับ มันมันครับผม ผ่านต้นครับ เก็บของเรียบร้อยครับ น้องไส้เก็บเบ็ดแล้วครับ ผลงานปลารวมครับ หมานอยู่ครับผมบ่หมานครับปลาตะเพียนครับ ฝากติดตามน้องครับผม พบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ